สวัสดีครับอู spin nine ครับ รีวิววันนี้เจอกับรถของผมเองนะครับ นี่คือ BMW สามสามศูนย์ อี ครับ ผมเป็นลูกค้า BMW มาหลายปีนะครับ อย่างคันนี้ก็ใช้มา สาม ปีกว่าแล้วนะครับ รถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยแน่นอนครับว่าเราซื้อมาใช้งานเนี่ยก็จะต้องกลับมาเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการใช่ไหมครับ คลิปนี้ผมเลยจะพามารีวิวศูนย์บริการของ BMW นะครับ และศูนย์บริการที่ผมให้ความไว้วางใจอย่างมากในการดูแลรถผมในคลิปนี้เนี่ยก็คือ Europa Motor สาขาพระรามสองนะครับ ทาง Europa Motor เนี่ยถือว่าเป็น dealer เจ้าแรกสุดนะครับของ BMW Thailand เลยครับ และเขาเปิดให้บริการมานานถึง สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลูกค้า BMW จะได้รับการบริการหลังการขายยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ นี่ครับ พอขับเข้ามานะครับ ก็จะเป็นจุดของ BMW Service นะครับ วันนี้เนี่ยผมเอารถของผมเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาต้อนรับนะครับ หลังจากที่ต้อนรับกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะขึ้นไปหาทาง Service Advisor ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเข้ามารับบริการอะไรครับ จากนั้นทาง Service Advisor หรือว่าทาง เอส เอ เนี่ยก็จะพาเรากลับมาที่บริเวณนี้นะครับ ที่เรียกว่า Inspection Hoist ครับ หรือว่าเป็นการตรวจเช็คสภาพของรถยนต์ของเรานะครับ ว่านอกเหนือจากการตรวจเช็คสภาพปกติแล้ว ตามระยะทางปกติแล้วเนี่ยรถของเราเนี่ยมีอะไรที่ผิดปกติอย่างอื่นบ้างนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณตั้มที่เป็น Service Advisor นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนูครับ
วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมมาตรวจเช็คตามระยะทางเฉยๆรถเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับผม
แต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าบริเวณหน้าซ้ายเนี่ยขับแล้วมันมีเสียงดัง
ด้านหน้าซ้ายมีเสียงดังใช่ไหมครับ
กอกๆบ้าง ตอนที่ใช้ความเร็ว
อือฮึ
ครับ
ครับผม
ตรงนี้เราต้องดูอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
จริงๆถ้าช่วงล่างหน้าซ้ายเนี่ยนะครับถ้ามีเสียงเนี่ยพวกที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยพวกลูกยางพวกลูกหมากเนี่ยเราต้องตรวจเช็คดูอีกทีหนึ่งปกติแล้วถ้าเอาเข้าบริการเนี่ยช่างเขาจะตรวจสอบให้เป็นพื้นฐานของเขาอยู่แล้วครับ
อืม อืมคือถึงแม้ว่าผมไม่ได้แจ้งอะไรเลย
ใช่
ผมมาเช็คตามระยะปกติที่แบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองอากาศเปลี่ยนอะไรเนี่ยพวกช่วงล่างลูกยางต่างๆเนี่ยดูแลให้อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ดูแลให้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ยกขึ้นมาดูนี่รู้เลยว่าหน้ายางเนี่ยไม่ได้แล้วนี่ใกล้ถึงใกล้ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนยางมากๆแล้วนะครับ
ใช่ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ ถูกต้องครับด้วยอายุนะครับแล้วก็ปีของยางเราจะเห็นปีตรงนี้ สิบปีหนึ่งหกอย่างนี้คือ
อันนี้คือวีคที่สิบปีสองพันสิบหกก็เกือบห้าปีละ
ถูกต้องครับ ถูกต้องก็ ถูกต้องครับใช่
สี่ปีปลายๆแล้วนะครับอันนี้
อันนี้ก็ถึงระยะที่คุณจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ
อืมครับผมถึงว่ารถผมไม่ได้ใช้เยอะเลยรถผมวิ่งไป สี่หมื่นห้าพัน เอง ตรงนี้เนี่ยทางศูนย์บริการก็จะดูแลแล้วก็จะแจ้งเรากลับมาว่ามีรายการอะไรที่แบบใกล้ถึงระยะแล้ว
ถูกต้อง ใช่แล้ว
อืมครับ
อย่างนี้นะครับ อะไหล่ที่มันจะเสื่อมสภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกบูชที่เป็นยาง
ครับ อืมครับ
นะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยช่างก็จะตรวจสอบได้ดีกว่านะครับ อันนี้ยังใหม่อยู่เลย
ครับ
นะครับ ก็อาจจะต้องดูอาจจะต้องเช็คอีกทีนึงครับว่ามีส่วนไหนที่มันบกพร่องหรือเปล่า แต่ว่าจากที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยยังอยู่ในสภาพที่มันปกติดีหมดนะครับ
ครับ เราใช้รถบนถนนนะครับ แน่นอนครับว่าไม่ได้มีแค่การบริการตามระยะทางเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ ที่ Europa Motor Praram สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็น one stop service เลยนะครับ นั่นก็คือรถของเราเนี่ยจะเข้ามารับบริการตามระยะทางก็สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเกิดรถของเราเกิดอุบัติเหตุทั้งเบาแล้วก็หนักนะครับ ที่นี่เนี่ยมีทั้งห้องอบแล้วก็ห้องพ่นสีที่ได้มาตรฐานของ BMW นะครับ มีช่างผู้ชำนาญการที่ผ่านการอบรมจาก BMW Thailand มาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงสามารถประสานงานกับทางประกันภัยรถยนต์ของเรานะครับ เรียกได้ว่ารถของเราเกิดอุบัติเหตุมา หรือว่าจะเข้าซ่อมตามปกติ ส่งเข้ามาที่นี่นะครับ รถของเราจะถูกซ่อมเสร็จเรียบร้อยออกมาสวยงาม โดยที่ไม่ถูกส่งต่อออกไปด้านนอกเลยครับ หลังจากที่เราได้ inspect รถของเรานะครับ ก็รู้แล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยรถของเราจะต้องเข้ารับบริการอะไรบ้าง ความจริงแล้วเนี่ยลูกค้าของ BMW เนี่ยสามารถเข้าไปรอในโชว์รูมนะครับ รอในห้องแอร์เย็นๆนะครับ มีบริการน้ำมีบริการเครื่องดื่มขนมต่างๆเนี่ยให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูหน้างานจริงๆนะครับ เนี่ยครับคือบริเวณที่ช่างนะครับที่ผ่านการฝึกอบรมจากทาง BMW เนี่ยก็จะเข้าบริการรถยนต์แต่ละคันนะครับตามใบงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ เรียกได้ว่าหน้างานของเขาเนี่ยสะอาดแล้วก็เรียบร้อยมากๆเลยนะครับ ให้ความมั่นใจกับลูกค้า BMW อย่างมากครับ ตอนนี้ก็กำลังรอรถของผมนะครับเข้ารับบริการอยู่นะครับ ระหว่างที่รอนะครับก็พาดูรถใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่โชว์รูมกันอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าที่สนใจในรถ BMW เนี่ยก็จะมี personal assistant อยู่แล้วนะครับ ปกติถ้าเข้ามาปุ๊บก็จะเข้ามาต้อนรับเรานะครับ แล้วก็จะสอบถามทุกอย่างเลยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ที่โชว์รูมนะครับ ว่าเรามาดูรถใหม่หรือเปล่า หรือว่าเอารถเข้ามาให้รับบริการนะครับ หรือถ้าเกิดใครใหม่กับ BMW หน่อยนะครับ อาจจะยังแบบไม่ได้คุ้นเคยกับ BMW หลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ซีรีส์นะครับ อยากจะรู้จัก BMW ในเชิงลึกมากขึ้นนะครับ ว่าแบบเอ๊ะมันแตกต่างยังไง มันใช้งานยังไงนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ BMW Genius นะครับที่จะคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถ BMW ได้เชิงลึกเลยนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก BMW Genius นะครับที่ประจำอยู่ที่ Europa Motor Praram สองนะครับพี่ยศครับ
พี่อู๋สวัสดีครับ
พี่ยศนี่เป็น Master Genius เลย เรียกว่าเป็น BMW Genius รุ่นแรก ๆ เลยตั้งแต่ที่
เป็น Master Genius รุ่นแรกครับ
เรียกได้ว่าถามได้ทุกเรื่อง ถามได้ทุกซีรีส์เลยของ BMW นะครับวันนี้เนี่ยผมอ่ะกำลังมองหา
ใช่ ใช่
BMW รุ่นที่ใหญ่ขึ้น ก็เลยมาเล็งๆสะดุดอยู่กับซีรีส์ห้าคันนี้ครับพี่ยศ
ถ้าถ้าเป็นผมผมก็แนะนำหลักๆครับเพื่อจะใหญ่ขึ้นจากแล้วคันที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะมีสองรุ่นก็คือเป็นตัวของซีรีส์ห้าครับแล้วก็เป็น
ครับ
เอ็กซ์ สามที่เป็น S ยู เอส เอ วี
อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราดูกัน สอง รุ่น ดูซีรีส์ห้า
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดู เอ็กซ์ สามกันนะครับไฮไลท์ของ
ใช่ครับนะครับ
ห้าสองศูนย์ ดี M Sport คันนี้เป็นอะไรครับพี่
คือถ้าหลักๆของ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport คันนี้เลยนะครับคือเลยมาพอมามองข้างหน้าปุ๊บเนี่ย
ครับ
คันนี้พอขับ บี เอ็ม ต้องมีชุดแต่ง
อ่าครับ
คันนี้ได้ชุดแต่ง M Aero Part รอบ
เป็นแบบ M Sport รอบคัน
ถูกต้องครับ
สุดหล่อเลยนะครับ
ใช่ครับ กระจังหน้าเป็น Active Air Stream ปรับอิสระ
ถ้าเรามาดูเนี่ยคือมันเหมือนกับแบบเป็นแบบตันๆปิดอยู่นะครับ
ปิดเป็นอ่าใช่ครับ
แต่ตัวนี้คือเปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้
ถูกต้องครับ แล้วก็คุมด้วยความเร็ว
อืม
คุมด้วยความร้อนได้ พร้อมกับไม่ได้พอแค่นี้ครับ อย่างมีไฟหน้าที่เป็น Adaptive แอล อี ดี ครับ ก็ตัวของไฟหน้าที่จะมีการเลี้ยวตามหักเลี้ยวพวงมาลัย ยกสูงต่ำเองอัตโนมัติด้วย High Beam Assist ได้
ฮะ
ล้อแม็กครับเป็นขอบสิบแปด
ครับ
โช้คเป็นโช้ค M Sport มาเลย ก็คือจะเตี้ยลงหนึ่งเซนให้เลย ก็เหมือนเราไปใส่โช้คแต่งทำให้การขับขี่ที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
performance ดีขึ้นต่างๆนะครับ
ครับ อืม
ส่วนระบบ Comfort Access ครับ แตะล็อกแตะปิดเปิดทุกอย่างมีครบหมด
ทั้งสี่บานเลยนะครับตัวนี้
ทั้งสี่บาน แล้วก็กระโปรงท้ายใช้เป็น hand free tailgate คือต่อเท้าเข้ากระโปรงท้ายเปิด ต่อเท้าเข้ากระโปรงท้ายปิดได้เลย
อืม นี่เตะเปิดปิดได้นะครับ ที่ฝากระโปรงท้ายด้วยนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับมันเด่นขึ้นมาตรงที่ว่าเขาได้เครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเป็นดีเซล
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ความประหยัดได้ถึงถึง ยี่สิบ กิโลลิตรอย่างเงี้ยครับในสเปค
โอ้เห็นอย่างนี้ นี่คือขับ ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ครับในสเปคถึงยี่
สองจุดศูนย์ลิตร สี่สูบหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับ
แรงม้านะครับ มีเทอร์โบด้วย เดี๋ยวพาดูข้างในนิดนึงครับพี่ยศ
ได้เลยครับ
เราไปอยู่ในรถ ห้าสองศูนย์ ดี M Sport กันครับพี่ยศ
ตัวนี้เป็นโปรไฟล์ใหม่ทั้งหมดครับ โปรไฟล์ใหม่ทั้งหมดของผมเนี่ยที่นี้ก็คือได้หน้าจอครับที่เป็นเขาเรียกว่า โอ เอส เจ็ด หรือว่า Operating System เจ็ด นะครับ คือเป็น Live Cockpit Professional เลยก็คือทั้งหน้าจอเรือนไมล์หน้าจอเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอตัวแดชบอร์ดตัวกลางเนี่ยเป็นแบบใหม่ล่าสุด
อืม
ตัวหน้าจอ widget พวกนี้สามารถวางได้ถึง สิบ หน้าจอ
คือเปลี่ยนไปได้เรื่อย
เปลี่ยนได้เลยครับ
เนี่ยเราจะมีเราจะเพิ่มไปอีกกี่หน้าก็ได้
ใช่หน้าหลักๆเนี่ยที่เราใช้หลักๆก็อย่างเงี้ยแผนที่นำทางเป็นแบบ real time traffic ครับ บอกรถติดไม่ติดบอกการจราจรได้หมดแล้ว คันนี้มี P-SIM หรือ ซิมอิเล็กทรอนิกส์จับพิกัดได้นะครับ โทรออกความช่วยเหลือฉุกเฉินได้
อ่าอันนี้ที่เรียกว่า BMW Connected Drive นะครับ
ใช่แล้วก็เพิ่ม wireless charge เข้ามาให้
ตรงนี้เป็นแท่นเหมือนกับเป็นช่องเก็บของ
ใช่ครับ
แต่ความจริงวางมือถือเข้าไปก็ชาร์จเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่านภาษาไทยได้
รองรับเต็มรูปแบบนะครับอันนี้
เต็มรูปแบบครับ
คือถ้าเกิดใครแบบเล็งๆอยู่โหอยากเป็นเจ้าของ BMW มาตั้งนานแล้วมาทดลองขับดีกว่าไม่ซื้อไม่เป็นไรคือมาทำความรู้จักกับ
หรืออยากได้ข้อมูลมาได้ ไม่เป็นไรครับ
BMW ให้มากขึ้นดีกว่า
ใช่ใช่ครับขอให้เปิดใจครับ
ครับนี่
อ่า
โอเค นี่คือซีรีส์ห้าครับห้าสองศูนย์
ไทยห้าครับ
ดี M Sport เดี๋ยวเราไปดูสูงขึ้นมาหน่อยเป็น
ใช่ครับ
เอ็กซ์ สาม
เอ็กซ์ สาม ใช่ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับ ครับผม เรามาดูอีกคันหนึ่ง
ใช่ครับ
คันนี้เป็น เอ็กซ์ สาม ครับ
คันนี้เป็น เอ็กซ์ สาม ดี M Sport มันก็เครื่องตัวเดียวกันแต่คันนี้พิเศษตัวที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
มาในคอนเซ็ปต์ Mission to Mars ลุยได้ทุกที่ครับ
Mission to Mars ที่คือเหมือนไปขับบนดาวอังคารก็ได้จุดเด่นของตัวถังแบบ
ใช่
เอ็กซ์ สาม คืออะไรครับพี่ยศ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับในเรื่องของการลุยการยกสูงเนี่ยหรือการขับสี่ล้อเนี่ยมันทำให้รถคันนี้ครับลุยได้ทุกที่รถที่มีสภาพถนนต่างๆนะครับบวกกับห้องโดยสารที่กว้างเนี่ยบรรทุกสัมภาระเก็บของพับเบาะได้อเนกประสงค์มากขึ้น แต่ออปชั่นคันนี้จะมีเรื่องของพวก panoramic glass roof เข้ามาให้
โอ้ก็คือซันรูฟนี่แหละที่เรารู้จักกัน
เป็น ใช่เป็นซันรูฟแบบจะเป็นใหญ่เข้าไปเลยครับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ จริงๆก็ถือว่าเป็นคันใหญ่พอตัวเลยนะครับนี่
ใช่ครับ แต่มันยังเป็นเขาเรียกเป็น mid size เขาคือยังไม่ได้ใหญ่มากหาที่จอดง่ายอะไรง่าย
ครับ
ก็คือเป็นไซส์เดียวกับประมาณซีรีส์ห้า
ครับ
กระโปรงท้ายเปิดปิดไฟฟ้าทั้งหมดครับพื้นที่เก็บสัมภาระครับแล้วก็
โอ้ลึกมาก
ลึกครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถดึงพับเบาะได้เลย
ดึงตั้งแต่ตรงนี้ได้เลย คือไม่ต้องเอื้อมไปพับเบาะเพราะมันลึกมาก
ใช่ครับไม่ต้องเอื้อมเลย
แทบจะไม่ถึงตรงนี้
เราต้องเอื้อมอะครับ
ลึกมากครับนี่ยังมีเพิ่มอีกนะฮะ
เพิ่มขึ้นมา
คืออยากเก็บข้างล่างให้แบบของไม่กลิ้งไปกลิ้งมาก็ยกตรงนี้มาวางมามาเก็บอะไรได้อีก
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็แอร์ข้างในจะเด่นมากเริ่มแอร์เป็น
ครับ
E โซนแล้วก็คือเป็นแอร์สามโซน
M Sport มันเท่นะ มันแบบมันได้ท่อ
ท่อคู่นะครับ
ท่อคู่ออกมา
ล้อแม็กขอบสิบเก้า
อืม
ยางไซส์ใหญ่ไปดูภายในดีกว่า
ต้องลอง อยากให้ลองนะดูข้างในกันครับ นี่คือข้างใน
ภายใน ของ เอ็กซ์ สาม ตัว ยี่สิบ ดี M Sport อันดับแรกเข้ามาปุ๊บ เจอพวงมาลัย M มี Paddle Shift ได้ความสปอร์ตมากขึ้นพร้อมกับไม่พอครับ ปุ่ม Sport Comfort นะ จริงๆแล้วคัน สามสิบห้า ก็มี คันนี้จะเป็นเกียร์ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบบ Full Time แปรผันเอง พร้อมกับตัวนี้จะมีตัวของ Hill Descent Control หรือว่าการลงเขา
ครับ
ในทางลาดชัน
อันนี้เนี่ยมันเป็นหน้าจอที่บอกข้อมูลว่าตอนนี้รถของเราเนี่ยอยู่
เอียงใช่
อยู่แบบความชัน
อยู่ในแนวระนาบ แนวระนาบหน้าเชิดหลังเอียงอ่าใช่ครับกี่เปอร์เซ็นต์
กี่องศา อ่า
แล้วก็พวก gesture ครับ หมุนเพิ่มเสียงลดเสียงปกติที่เรามีนะครับ
อ่าเรียกว่าลังเลเลยแหละ คือถ้าเกิดใครหารถคันที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยดูฟังก์ชันความหล่อเหลาของซีรีส์ห้ามาดูความทันสมัยของ เอ็กซ์ สาม
ใช่ครับ
คือผมว่ามันเป็น บี เอ็ม ยุคใหม่มากๆ ส่วนขับดีแค่ไหนต้อง
ทดสอบหรือต้องมาทดลองขับครับ
ต้องไปทดลองขับ
อยากให้ลองเปิดใจอย่างที่ผมบอกครับ ทุกครั้งว่าให้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับ BMW ครับ
<laughs> ครับ อันนี้ก็คือทั้งซีรีส์ห้าแล้วก็ เอ็กซ์ สาม บอกเลยว่าหลายๆคนได้ดูแล้วก็ได้ฟังข้อมูลเนี่ยอาจจะมีหวั่นไหวเนอะเดี๋ยวต้องมาลองทดลองขับกันดูว่าเอ้ยมันเป็นแบบอย่างที่ทุกคนว่าไหมว่าแฟนๆ BMW หลงรักการขับขี่ของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
นอกจากรถใหม่ตรงนี้เนี่ยผมได้ยินว่ามีสิ่งที่เรียกว่า BMW Premium Selection
ครับ Premium Selection ครับมันคือรถที่มีเลขไมล์หรือรถมือสองนะครับ
ครับ อ๋อครับ
แต่เป็นการถูกคัดสรรผ่านกระบวนการของระบบพรีเมียมของเรา ผ่าน บี เอ็ม ถูก approve โดย บี เอ็ม โดยมี BMW Thailand รับรองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรถตัวถังเลขไมล์เราจะดูรู้ประวัติทั้งหมดเลย
คือจะไม่เหมือนกับการซื้อรถ BMW มือสองที่เต็นท์ข้างนอกเอางี้ดีกว่าคืออันนี้เป็น
เป็นถูกต้องครับ ใช่ครับ
BMW มือสองที่ศูนย์เป็นคนจำหน่าย
ต้องครับ ใช่ครับ
ผ่านการตรวจสอบคือผ่านอะไรมั้งครับ
ผ่านการตรวจสอบสมมติอันดับแรกครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่อย่างผมหรืออย่างมีหัวหน้าผู้จัดการดูแลเนี่ยดูสภาพรถก่อนอันดับแรกเบื้องต้นแล้วรถต้องไม่มีชนหนักไม่มีอะไรสองครับต้องมาทำการเช็คประวัติว่ามีการ
ครับ ครับ ตัดต่ออะไรมาหรือเปล่าว่างั้น
ตัดต่อไหมใช่ครับเช็คประกันภัยได้
ครับ อืม
ดูเรื่องของ service ครับว่า service ตามรอบตามดิวมีที่มันอุบิเหตุเปลี่ยนเครื่องไหมอะไรไหมตัวที่สามครับเมื่อเราทำซื้อมาเสร็จปรับสภาพการปรับสภาพต้องทำการตรวจเช็คสามร้อยหกสิบก่อนสามร้อยหกสิบองศาในสามร้อยหกสิบองศาคือตรวจระบบทั้งคันนะครับก็คือตั้งแต่เครื่องยันหน้ารถยันท้ายรถ
ครับ ฮะ อืม
ทั้งหมดเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบไฟ
ครับ ถึงจะผ่านเข้ามาขายอยู่ในโชว์รูม Premium Selection
ครับและยังเราทางเราเนี่ยก็ยังมีระบบเรียกว่า บี พี เอส ครับเป็นระบบเหมือน
ครับ
warranty สำรองต่อเนื่องจากตัวที่ลูกค้ามีหรือว่าที่รถมี
ครับ ครับ อันนี้คือสำหรับในส่วนของ
ให้อีกสองปี
Premium Selection
ถูกต้องครับ
คือเรียกได้ว่าเราได้รถมือสองที่สบายใจดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ
ใช่เข้าสู่บริการ ได้เลย
ใช่ครับ ซึ่งที่โชว์รูมยูโรป้าพระรามสองเนี่ย
ใช่
ก็มีโชว์รูมสำหรับ Premium Selection โดยเฉพาะ
ใช่ใช่ครับ
จอดโชว์อยู่ผมดูละสวยๆ ทั้งนั้นเลยมีรถใหม่ๆแบบโมเดลใหม่ๆเลยนะเพิ่งออกก็ยังมีแบบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือบางทีเนี่ยเป็นรถที่ลูกค้าวนมาวนมาความหมายคือรถที่ลูกค้าออกไปแล้วอยากเปลี่ยนซีรีส์และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของเอกสาร
ครับ ครับ ครับ
ความหมายผมก็คือ เวลาคุณอู๋ซื้อรถปุ๊บเนี่ยคุณอู๋ก็อยากสบายใจว่าเอกสารเนี่ยมันต้องมาเป็นของเราไม่ใช่ไปเป็นของคนอื่นเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องโอนผ่านระบบของ
ฮะ
บี เอ็ม ของของจูโรปาไม่ใช่แบบว่าไปให้คุณถือชุดจดไปไปจดเองไม่ได้
ครับ อ่าไม่ใช่อย่างนั้น
ถูกต้องครับ
ก็คือสภาพเหมือนเหมือนซื้อรถใหม่นั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ดังนั้นมันคือการซื้อรถที่มีเลขไมล์แล้วแบบสบายใจที่สุดแล้ว
ถูกต้องครับ
ก็อยากให้มาดูกันเป็นตัวเลือกที่แบบว่าบางคนสู้ราคามือหนึ่งไม่ไหว
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าใครสู้ราคามือหนึ่งไหวก็มาเลย มาดูได้เลยครับผมมีทุกซีรีส์นะครับ
ใช่ครับได้เลยครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ยศนะครับ
ได้ครับยินดีครับครับผม
ครับครับ เราเดินพาชมโชว์รูมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงเวลารับรถของผมนะครับ เจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าตอนนี้นะรถ service เสร็จเรียบร้อยปริ้นรายการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรายการอะไรบ้างครับ
รายการนะครับก็จะมีตามนี้เลยเปลี่ยนไส้กรองอากาศเครื่องยนต์นะครับ
ครับ ครับ
เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ราคาจะอยู่ประมาณนี้ทั้งหมด บี เอส ไอ นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยรถยังอยู่ใน บี เอส ไอ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างยังฟรีหมดทุกอย่างนะครับ
ครับ เห็นสรุปมาตรงนี้เนี่ยหนึ่งหมื่นแปดร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทวันนี้นะครับเพราะว่ารถของผมเนี่ยยังอยู่ใน
ไม่ต้องเสียอะไรสักบาทครับ
บี เอส ไอ อยู่หรือที่เรียกว่า
ถูกต้องครับ
BMW Service Inclusive เนี่ยครับ อยู่ใน บี เอส ไอ พวกบริการมาตรฐานทั้งหมด ไส้กรองต่างๆ
ฟรีหมด
หรือว่าเออเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย
ใช่
BMW Thailand จ่ายให้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เท่ากับว่าวันนี้ผมมา service ยอดเยี่ยมรวดเร็วอย่างนี้ ไม่เสียเงินเลยสักบาทใช่ไหมฮะ
ไม่เสียครับ ไม่เสีย
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับรถกันครับ ผมกลับมาที่รถของผมนะครับ ก่อนการส่งมอบนะครับทาง Europa Motor เนี่ยก็จะทำการล้างทำความสะอาดแบบนี้นะครับเรียบร้อยมาเลยนะครับรวมถึงรถ BMW ที่สามารถเสียบชาร์จไฟได้เนี่ยเขาก็จะเสียบชาร์จรอเราไว้นะครับคุณผู้ชมที่สนใจรถ BMW นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ BMW รุ่นใหม่เลยนะครับหรือว่า BMW Premium Selection หรือว่าเป็นเจ้าของรถ BMW อยู่แล้วต้องการนำรถของตัวเองเนี่ยเข้ารับบริการนะครับสามารถมาเข้ารับบริการระดับพรีเมียมแบบนี้ได้นะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่ Personal Assistant นะครับที่จะคอย customize ตามความต้องการของเราได้ครับที่ Europa Motor ทั้ง สาม สาขานะครับที่พระรามสองที่ถนนราชพฤกษ์นะครับแล้วก็ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ครับผมอู spin nine ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ